สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมภูมิ วันนี้เราเข้ามาพบกันในเกม Smash Legends นะครับ เกมนี้เป็นเกมแนวต่อสู้กันนะครับ ยึดพื้นที่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาเล่นให้ดูนะครับ วันนี้ ตอนนี้เวลผมค่อนข้างน้อยเนาะ ผมยังเปิดโหมดได้นิดเดียวอยู่เลย เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นให้ดูก่อน อันที่จริงมันมีหลายโหมดนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องเล่นโหมดนี้ไปก่อนเนาะ ยึดพื้นที่อะไรอย่างนี้ ไม่พูดมาก เดี๋ยวรอก่อน รอคนอื่นเข้ามา กราฟิกเกมนี้ผมบอกเลยว่าสวยมาก <laughs> เอาจริงๆ นี่เป็นไง มันนะครับ มันมี combo ครับ ที่จัดทีมมา 3-3 เนาะ ต่อสู้กัน มาพนม ยึดพื้นที่เนี่ยครับ ข้างบนจะมีแถบข้างบนอยู่ ถ้าใครถึง 4 ก่อนก็ชนะนะครับ ไอ้โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ ร้อย มันมีหลายตัวมากนะครับ ตอนนี้ผมเล่นตัวแบบ basic เลย ตัวนี้ โอ้ยเขายึดไปแล้วอ่ะ อุ้ย ใจเย็นเพื่อนๆเอ้ยตบมันเอ้ยฟิวไปแล้วตัวหนึ่งเฮ้ยผมโดน combo เลยวะ นี่ฆ่าไปดีฆ่าไปดี โจ๊ะอุ้ยมันโดดหลบอ่ะเพื่อนโดดหลบ นี่ตายไปอีกตัวนึง3แล้วล่ะ เดี๋ยวยึดก่อนโอ้ยโอ้โหแตกครับ <laughs> เลือดเราหมดหรือว่าออก ตกเวทีนี่คือเราตายนะครับ ต้องเกิดใหม่นะ ก่อนไปจัดการพวกมันก่อน ตัวพวกมันดีจังวะ โอ้สตันได้ด้วยเปิด ulti เนี่ย skill ที่2นี่จะเป็น skill ulti นะครับ ถ้าแถบเราเต็มนี่คือเราจะได้ใช้ skill เนาะ โอ้โห เพื่อนผมไปไหนหมดเนี่ยโอ้โหสู้ไม่ได้เลยจ้าอุ้ยนี่ไงนี่ไง มาดิมาดิ โอ้ตายครับ นอกโลก <laughs> เกมไม่มีอะไรมากครับเป็นแนวนี้แหละ มา เฮ้ยแต่พวกมันยืดได้2แล้วดิ สู้ไม่ได้เลย มายึดบ้างดิทีมเราจับหน่อยจับหน่อยโอ้ย ผมมี ulti แล้วนะครับ skill ที่2นี้ แต่ยังไม่ใช้นะครับ เนี่ยไฟเนี่ยใช้เลยนี่นี่ไงนี่ไง โอ้โหสู้ไม่ได้หรอ ตัวพวกมันเก่งจังวะ นี่แตกไปแล้วตัวนึง โอ้ย อะไรวะ สู้ไม่ได้เลย โอ้โห ทีมเขาได้2แล้วครับ ทีมผมได้1อยู่เลยเนี่ย แถบมันขึ้นเยอะมากเลย ตัวมันอย่างโกงมาเจอปั่นไม่โป๊ะไปแล้วครับตายแล้วครับตัวนึง นี่ นี่โจ๊ะตายไปตาย ยังไงพ่อหนุ่ม เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนหน่อยแม่ทำไรพ่อหนุ่ม นี่นอนไป โอ้ยทีมเขา3นะครับท่านผู้ชม อย่า เปิดอันตีดิ โอ้โหมันมีสตันอ่ะ นี่อย่าเข้ามาหนูอย่าเข้ามา โอ้ เกมนี้มีการอัพเกรดด้วยนะครับแบบเพิ่มตีลงตีแรงเนาะแต่ผมนี่คือไม่ได้อัพเลยครับ โอ้โห ulti ว่าวไป1ที เฮ้ย อย่าพ่อหนุ่ม ตายไหม ลงไปอีกทีนึงเฮ้ย 3-3 แล้วท่านผู้ชม เฮ้ยผมต้องหลบแล้วผมต้องหนี โจ๊กเป็นไงสวน counter attack เอาจริงผมยัง combo ไม่เป็นเลยนี่เอ้ยตกไปไหมตกไหม เฮ้ยพี่ชนะเฉยเลยท่านผู้ชม <laughs> easy ว่ะ เอ้ย MVP รูปแบบเกมก็ไม่เพียงอะไรมากครับประมาณนี้เอาจริงผมว่าสนุกมากเลยเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูอีกเกมนึงนะ นี่ระบบมันก็จะมีแบบปลดล็อกอะไรอย่างนี้ นี่เห็นไหมมันจะมีหลายโหมดนะครับนี่คือสนามประลองเนี่ยมันล็อกอยู่3โหมดนะครับแต่ผมนี่เล่นได้โหมดเดียวอยู่ตอนนี้ ฐานโจรสลัด นี่อะไร นี่รู้สึกจะเป็นกล่องเนาะ25 บาท ได้ชิ้นส่วนนะครับก็มาอัปเกรดตัวละคร นี่สายเติมก็ได้อยู่บอกเลย ผมจะให้ดูตัวละครนะครับตอนนี้นี่เป็นไงตัวละครมันเยอะมากเลยแต่ล็อกหมดเลย เอามาจากไหนอะตัวละคร น่าจะต้องเติมเลยครับผมไม่รู้ว่าสายฟรีมันจะได้ยังไงเนาะ นี่โอ้ยได้ตัวใหม่เหรอท่านผู้ชม ตัวผู้หญิงนะแต่ผมไม่เล่นอ่ะผมอยากเล่นเฮ้ยหรือว่าเล่นดีวะเดี๋ยวผมลองเล่นให้ท่านผู้ชมดูดีกว่ามาจัดไป ชึบ ไปเลย ย้ำนะครับว่าตอนนี้ผมยังเล่นได้แค่โหมดเดียวนะครับโหมดยึดพื้นที่อะไรนี้มันจะมีโหมดแบบ PVP อะไรแบบนี้ด้วยแบบ สู้กันเดียวต่อเดียวอย่างเงี้ยไม่ต้องยึดพื้นที่ครับฆ่ากันอย่างเดียวอะไรเงี้ย อ่ะเข้าเกมกันเถอะ จัดไป กลับมากันแล้วเนาะคือเมื่อกี้รู้สึกว่าผมจะค้างนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้คือออกเข้าใหม่ละเข้าเกมมาละมาต่อกันเลย จัดไปพนมนี่ตายไปซะโจ๊ะโจ๊ะอันติเบ้าไปหนึ่งที ตัวนี้ skill มันทำอะไรวะไหนดูดิ นี่ อ๋อมันเป็นพุ่มเนาะแต่แล้วตัว skill มันจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างเงี้ย ไหน ulti ผมทำอะไรเนี่ย โอ้ย ไม่ได้อ่านเลยเลยจ้า โอ้โหแตกครับท่านผู้ชมคือตัวนี้ผมบอกเลยมันจะตีเบากว่าตัวเมื่อกี้นะเพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้อัปเกรดเลย ulti มันทำอะไรวะ ไหนลองดิโจ๊ะเฮ้ยโจ๊ะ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  โจ๊ะอ๋อ ulti มัน blink นะครับท่านผู้ชมแบบหายตัวไปอยู่ด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยโคตรแรงเลย นี่ blink โอ้โห blink ไหนไหนพ่อหนุ่มตัวใหญ่ไหนลองดิ เจอกันหน่อยไหมครับหนุ่ม มีตัวยิงปืนด้วยว่ะเท่จัง บิงบิงหลบบิงหลบโอ้โจโอ้โหดจริง เฮ้ยตัวนี้ผมว่าผิวนะท่านผู้ชม เนี่ยบิงหลบได้เนี่ยเห็นไหมผมหลบมันด้วย เออแตกไป นี่ โอ้โหอันนี้ไม่รู้จะหลบยังไงเลยจ้า โอ้โหสู้ไม่ได้เลยค่ะเกมนี้ <laughs> เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวพึ่งรอด้วย เพิ่งจบบิง โจ๊ะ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 เฮ้ยโดนรัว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 จ้าเฮ้ยผมโดน บิงไปอยู่ข้างหลังโอ้โหโอเคครับ อันนี้คือผมหลุดนะคือมาอีกทีนี่คือแบบโอ้โห แตกยับ เนี่ยครับคร่าวๆเกมก็จะประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากครับต่อสู้ยึดพื้นที่เนาะอย่างที่บอกว่าผมเปิดได้แค่โหมดเดียวเดี๋ยว โหมดอื่นไว้จะลองมาเล่นให้ดูทีหลังแล้วกันครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้ยังไงเกมหน้าผมจะเล่นอะไรเดี๋ยว ลองมาดูกันนะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ